สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์แนวคิดข้อคิดดีๆ จากหนังสือกับครูจอย Business Expert นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของความมั่นใจ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากที่จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะจะมี แปด เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ที่ให้คุณลองไปฝึกดู ถ้าหากคุณลองทำตาม แปด วิธีนี้แล้วค่ะ เชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อแรกนั่นก็คือให้คุณใช้วิธีการเดินให้เร็วขึ้นค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านี้เราเป็นคนเดินเนิบนาบ หรือว่าเราเดินในสเต็ปไหนก็แล้วแต่ค่ะ ให้เราลองเดินให้เร็วมากขึ้น จริงๆแล้วคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะ มักจะเป็นคนที่เชื่องช้า แล้วก็จะค่อยๆเดินค่ะ เดินช้าๆ เดินแบบไม่ค่อยมั่นใจ คือจริงๆแล้วจอยเองก็เป็นคนนั้นนะคะ ที่ไม่มั่นใจในตัวเองมาก่อน แล้วจอยก็เป็นคนที่ช้ามากค่ะ ทุกอย่างช้าหมด การเดินก็ช้าเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราลองปรับในเรื่องของการเดินนะคะ เดินให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงค่ะ และเราก็อกผายไหล่ผึ่งค่ะ อ่า เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้งนะคะ แบบนั้นเลยค่ะ ยืดไหล่ไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ทำศีรษะให้ตั้งตรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆค่ะ ให้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ พอเราเดินเร็วขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าวิธีการพูด ให้เราพูดช้าลงค่ะ คนที่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองพูดอ่ะ มันไม่ค่อยมีคุณค่าหรือคิดว่าคงจะไม่มีใครฟังสิ่งที่เราพูด มักจะมีแนวโน้มที่จะพูดเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณอยากที่จะทำให้รู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้น ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณพูดด้วย ลองฝึกพูดให้ช้าลง แล้วก็พูดเป็นจังหวะ การพูดช้าลงไม่ใช่พูดยานคางนะคะ แต่พูดชัดถ้อยชัดคำ พูดทุกคำให้ชัดเจน แล้วก็มีจังหวะหยุดค่ะ พูดแล้วหยุดค่ะ ไม่ใช่พูดหยับๆๆๆๆๆ พูดแบบแรปๆๆ แล้วไม่หยุดเลย ไม่มีจังหวะหยุดเลย แบบนี้ค่ะ คือการที่พูดเร็วและไม่มีจังหวะค่ะ วันนี้ลองฝึกในเรื่องของการพูดดูนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณพูดช้าลงได้ ก็คือการพูดให้ทุกคำชัดถ้อยชัดคำ และรู้สึกถึงความหมายของสิ่งที่คุณกำลังพูดออกไปค่ะ ถ้าคุณรู้สึกถึงสิ่งที่คุณกำลังพูด ทำให้ทุกคำที่คุณพูด มันเป็นคำที่มีความหมายค่ะ เวลาที่คุณพูดออกไป มันจะทำให้สิ่งที่คุณพูดน่าฟังมากขึ้น และเป็นที่จดจำมากขึ้น และมันก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะ ที่แสดงถึงความมั่นใจและมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรากำลังสื่อสารอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ก็คือให้คุณสร้างความสำเร็จเล็กๆในทุกๆวันค่ะ เริ่มง่ายๆเลยจากการที่ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ แล้วเก็บที่นอนให้เรียบร้อยค่ะ จอยเองเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะสอนลูกทุกครั้งค่ะว่าเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ย เขาจะต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าหากว่าวันนี้แม้แต่เรื่องเล็กๆ ก็คือการเก็บที่นอนน่ะ คุณยังไม่สามารถที่จะทำมันให้สำเร็จได้ค่ะ ชีวิตคุณทั้งวันน่ะ มันก็จะแบบไม่ได้รู้สึกที่จะ achieve อะไรสักอย่างหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้สร้างความสำเร็จเล็กๆในทุกๆวัน เริ่มต้นจากเก็บที่นอนและในระหว่างวันค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วมันสำเร็จ จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย แม้แต่อ่ะคุณวันนี้คุณเดินขึ้นบันไดได้สองชั้น คุณก็โอ้ดีใจรู้สึกถึงความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาค่ะ เวลาที่เราสะสมความสำเร็จเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น แล้วมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะของการสร้างความมั่นใจในตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเนอะ นั่นก็คือเราจะต้องแต่งตัวให้ดูดีในทุกๆวันค่ะ การที่เราแต่งตัวดูดีไม่ได้หมายความว่าเราจะแต่งตัวดูดีไปเพื่อให้คนอื่นเขายอมรับในตัวเราค่ะ แต่การที่เราแต่งตัวดี เอ่อ ดูแลตัวเองค่ะ มันคือการที่แสดงถึงเราเห็นคุณค่าในตัวเอง มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าเราเคารพและมองเห็นคุณค่าในตัวของเรา ถ้าหากวันนี้คุณปล่อยตัวโทรมโทรมทุกวันเลยค่ะ สิ่งนี้แหละมันทำให้เราไม่ มันแสดงถึงความที่เราอะค่ะ ไม่เห็นว่าตัวเรามีความสำคัญอะไรเลย แล้วเวลาที่เราแต่งตัวดี แต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อค่ะ แน่นอนที่สุดว่าเวลาเราจะไปที่ไหน เราก็จะรู้สึกมั่นใจค่ะ มีใครเคยเป็นบ้างว่าถ้าหากวันไหนเนาะ เราแบบไม่ได้แต่งตัวใส่ขาสั้นหรือไม่ได้แต่งหน้าหรือผมเผ้ากระเซอะกระเซิง แล้วเดินเข้าไปในร้านอาหารหรูร้านหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าเราแบบตัวเล็กตัวน้อย เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มั่นใจเลย แต่ถ้าหากวันไหนเราแบบแต่งตัวเต็มที่ค่ะ เราแต่งตัวสวยในแบบของเราเนาะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปแต่งตัวแพงแต่งตัวอะไรนะ แต่แต่งตัวให้ดูดีสะอาดสะอ้านแล้วเหมาะสมกับเรานะคะ กับตัวเอง เวลาคุณแต่งตัวดี คุณเดินเข้าไปที่ร้านอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณตัวใหญ่ คุณจะรู้สึกว่าคุณมั่นใจ คุณจะรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีในชีวิต แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกอันนึงค่ะ ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับคุณค่ะ ต่อไปนะคะ เคล็ดลับข้อที่ห้าค่ะ เคล็ดลับข้อนี้นะคะ เป็นหัวใจที่สำคัญมากๆเลย ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราค่ะ วิธีการนี้ก็คือการที่เราค่ะ เพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง พัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเป็นคนที่มีคุณค่าด้วยความรู้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าไอ้นั่นก็ไม่รู้ ไอ้นี่ก็ไม่เก่ง ไอ้นั่นก็ไม่เป็น แน่นอนที่สุดว่าเราไม่มีวันจะมั่นใจค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า ฉันรู้เรื่องนี้ดีมากๆ ฉันเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง ฉันผ่านประสบการณ์มันแล้ว ฉันเกิดการลงมือทำในสิ่งนี้มาด้วยระยะเวลายาวนานค่ะ แน่นอนที่สุดว่าคุณจะมั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ พัฒนาตัวเอง เติมความรู้ให้ตัวเองค่ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นขุมทรัพย์ที่อยู่ในตัวคุณด้วย นอกจากจะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นแล้ว มันยังเป็นสิ่งที่สร้างโอกาสหลายๆอย่างให้กับชีวิตของคุณค่ะ และเคล็ดลับข้อที่หกนะคะ จงเป็นคนแถวหน้าเสมอค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณจะต้องไปเข้าประชุม จะต้องไปเข้าสัมมนาค่ะ ให้คุณเลือกนั่งแถวหน้าก่อนเสมอค่ะ คนที่ไม่มั่นใจมักจะเลือกนั่งอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะแสดงถึงความมั่นใจในตัวเอง และมันก็ทำให้คุณค่ะ ฝึกในเรื่องนี้ บางทีแรกๆคุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกมั่นใจที่จะไปนั่งข้างหน้า แต่ถ้าหากคุณทำสิ่งนี้บ่อยๆค่ะ สิ่งแรกเลยคนที่มองเข้ามาที่คุณค่ะ เขาจะรู้สึกได้ค่ะว่าคุณเป็นผู้นำ เป็นคนแถวหน้า แล้วสิ่งเหล่านี้เองนะคะ สุดท้ายค่ะ มันจะวนกลับมากลายเป็นความมั่นใจในตัวคุณ แล้วยิ่งถ้าคุณทำมันบ่อยๆ บ่อยๆ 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 เข้าค่ะ คุณจะรู้สึกว่าการอยู่แถวหน้าน่ะมันเป็นเรื่องปกติ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบดูลำบากยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลย แล้วในที่สุดสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่มันจะเติมเต็มความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวคุณได้นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครว่าโอ้โหผ่านมาหกวิธีก็แบบสุดยอดแล้วนะคะ เหลืออีกสองข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าใครฟังจบนะ อย่าลืมกด subscribe กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ นั่นก็คือให้คุณฝึก eye contact ค่ะ นั่นคือมองตา ตามองตา เวลาที่คุณสนทนากับใครก็แล้วแต่ค่ะ ให้คุณมองตาเขาค่ะ คือถ้าหากว่าเราหลบสายตา มันแสดงได้เลยค่ะว่าเราไม่ได้มั่นใจในสิ่งที่เราพูด หรือถ้าเราเป็นผู้ฟังก็เหมือนกับเราไม่ได้สนใจต่อคนที่กำลังพูดกับเรา แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากคุณเป็นผู้พูดค่ะ วิธีการที่จะแสดงว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณพูด และสิ่งที่คุณพูดมันน่าเชื่อถือ มันเชื่อถือได้ค่ะ นั่นคือการมองตาผู้ฟังค่ะ แต่การมองตาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณจ้อง จ้อง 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 จนผู้ฟังเนี่ย จนคนที่คุยกับคุณเขารู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ให้คุณมอง อ่า แบบเขาเรียกอะไรดีล่ะ ให้คุณมองให้มันเหมาะสมนะคะ มองแบบไม่ใช่ลอกแลกมองซ้ายทีขวาที แต่ให้มีโฟกัสหลักอยู่ที่สายตาของคนที่กำลังคุยกับคุณอยู่นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือให้คุณฝึกในเรื่องของการพูดให้มากขึ้นค่ะ พยายามสื่อสารให้มากขึ้น เวลาที่คุณไปเจอผู้คน เวลาที่คุณไปเข้าประชุม ให้คุณเสนอหรือว่ายกมือออกความคิดเห็นให้มากขึ้น คอมเมนต์ให้มากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปิดให้แสดงความคิดเห็นหรือให้ถามคำถาม ลองฝึกที่จะเป็นคนที่ยกมือแล้วตอบ ยกมือแล้วถาม หรือให้คำแนะนำกับผู้อื่นค่ะ เมื่อมีโอกาส นั่นคือวันนี้เราอาจจะต้อง อ่า ใช้วิธีการที่เราเนี่ยเข้าหาผู้คนมากขึ้นนะคะ เพราะโดยปกติแล้วค่ะ คนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเนี่ย ก็มักจะเป็นคนที่เก็บตัว ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความคิดเห็น ไม่ค่อยถาม แล้วก็เหมือนกับอยู่ตรงนั้นแบบไม่มีตัวตนนะคะ เพราะว่าทำไมจะบอก ฉันถึงรู้ เพราะจอยเคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมั่นใจมากขึ้น นั่นก็คือการที่เราค่ะ ทำในเรื่องที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ แปด ข้อนี้ใครว่าสุดยอดบ้าง ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ มันคือการที่ถ้าหากวันนี้คุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ วิธีการที่จะฝึกให้คุณมั่นใจตัวเองมากขึ้น นั่นก็คือการที่เราทำเรื่องตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเรารู้ว่าความไม่มั่นใจของเราเนี่ย มันทำให้เราพูดช้า มันทำให้เราเดินช้า มันทำให้เราเก็บตัว มันทำให้เราพูดเสียงเบา มันทำให้เราพูดเร็ว มันทำให้เราไปนั่งข้างหลัง มันทำให้เราไม่กล้าแสดงความคิดเห็น สิ่งเหล่านี้ค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เอาทั้ง แปด ข้อนี้ไปใช้ค่ะ ทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นค่ะ กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่แสดงถึงความไม่มั่นใจในตัวคุณนะคะ แล้วคุณชอบข้อไหนมากที่สุด หรือว่าคุณเป็นข้อไหนบ้างนะคะ คุณทำอะไรยังไม่ได้บ้างนะคะ ก็ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ช่วงท้ายนิดนึงนะคะ วันนี้อาจจะมีเสียงนก เสียงรถ เสียงอะไรนิดนึงนะคะ พอดีมานั่งอยู่ที่สวนข้างบ้านนะคะ อยากให้ทุกคนสัมผัสบรรยากาศไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ สนใจที่จะเรียนรู้หรือว่าฟังคลิป special นะคะ คลิปพิเศษนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะคะ เพื่อเป็น member พิเศษสำหรับช่องสอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์ by ครูจอยนะคะ ใน special คลิปเหล่านี้ก็จะมีทั้งเรื่องของ mindset ที่พิเศษมากกว่าคลิปทั่วไป แล้วก็จะมีในเรื่องของการสร้างธุรกิจในออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าที่อยากจะเข้ามาอยู่ในออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิก เราจะมีเนื้อหาพิเศษที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากเลยค่ะ กดเข้าไปที่คำว่าสมัครนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดคำว่าสมัครเลยค่ะ ตัวสีฟ้าๆนะคะ แล้วระบบค่ะก็จะพาเราไปที่ขั้นตอนของการชำระเงินนะคะ ก็ให้เราไปกดเลือกตรงคำว่าวีซ่าเมื่อกี้ของจะเป็นบัตรเครดิตเนอะ แต่ละพอเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเลือกได้ค่ะว่าเราจะชำระเงินด้วยวิธีการไหนนะคะ คุณก็สามารถเลือกวิธีการที่เราชำระสะดวกนะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เท่านี้ก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วค่ะ